สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยกับหมอ โดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN สอง ค่ะ รายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะนำเสนอทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บและเรื่องราวของสุขภาพค่ะ แน่นอนว่าพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มนะคะ ทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้จะมีอะไรให้ติดตามไปรับชมกันค่ะ
เดิมก็เป็นต้อหินอยู่แล้ว มองเห็นได้แคบ มันก็ค่อยๆมัวลงมัวลง มัวลงจนเราอ่านหนังสือไม่ได้ แล้วก็คุณหมอก็เลยบอกว่ามันก็คืออาการของกระจกตาเสื่อม จะแก้ไขได้ก็ก็คือต้องรับการบริจาคจากผู้ที่เขาเสียชีวิตแล้ว ทำอะไรเองไม่ค่อยได้ เป็นภาระให้แฟน
ต้องคอยดูกลัวจะเดินไปไหนจะชนสิ่งของที่ขวางหน้า ก็มาคอยดูแลตลอด ฟังจากที่เขาเคยผ่าตัดมา เขาว่ามองเห็นแล้วก็มีความหวังว่าแฟนเราจะได้มองเห็นอีก
คือตอนแรกที่ได้ผ่าที่แรกเลย ยังไม่เคยเห็นหน้าลูกชายพี่อ่ะ พี่ไม่เห็นเขาตั้งแต่ป หก พอเปิดตามาได้เห็นแล้วเขาดีใจมาก เขาโตเป็นหนุ่มเลยค่ะ จากเด็กป หกอ่ะ แล้วก็เขาอยู่ม สี่แล้วอ่ะ ตอนนี้เหมือนได้ชีวิตใหม่เลย
โหดีใจกันทั้งครอบครัวเลย <laughs> ช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว พอเข้าห้องน้ำได้สบาย ลูกกลับจากโรงเรียนมา หิวแม่หิวข้าวเนี่ยทำกับข้าวให้ลูกทานได้ <laughs> คลายความเหนื่อยไปเยอะเลย <laughs> ไม่ต้องลำบากกันเหมือนเมื่อก่อน มีความสุขครับ
ขอบคุณคุณหมอค่ะ ขอบคุณสภากาชาดค่ะ ขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ คุณหมอที่นี่ทุกท่านมีความเอื้อเฟื้อค่ะ แล้วก็มีน้ำใจเป็นห่วงคนไข้ค่ะ ให้กำลังใจเราดีมาก จนเราอยากจะต่อสู้ต่อ มีความหวังว่าวันหนึ่งเราจะได้กลับมาเห็นอีกค่ะ
การผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะนะคะสำหรับทางตาเนี่ยเราก็จะทำในคนไข้ที่เป็นผู้ป่วยโรคกระจกตาพิการ ก็คือการปลูกถ่ายหรือว่าเปลี่ยนในส่วนบริเวณที่เราเรียกว่าเป็นกระจกตา นะคะโดยที่เอากระจกตาของคนไข้ซึ่งเป็นโรคเนี่ยออก แล้วเอากระจกตาของผู้บริจาคเนี่ยมาใส่แทน ในปัจจุบันจักษุแพทย์นะคะที่ทำผ่าตัดปลูกถ่ายกระจกตาเนี่ยสามารถเลือกที่จะเปลี่ยน เฉพาะชั้นของคนไข้ที่เป็นโรคได้ ถ้าพูดในเรื่องของวิธีการทำผ่าตัดหรือว่าเทคโนโลยีที่มีเนี่ยหมอคิดว่าเราเทียบได้กับระดับโลกนะคะเรากำลังก้าวไปถึงขั้นนั้น เราสามารถที่จะตัดแยกชั้นกระจกตาทำเปลี่ยนเฉพาะด้านหน้าได้ เปลี่ยนเฉพาะด้านหลังได้นะคะแล้วเราก็พัฒนาเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาร่วมในการทำผ่าตัดด้วย ที่ผ่านมาจริงๆโรงพยาบาลจุฬาเป็นโรงพยาบาลแรกในประเทศไทย ที่ทำผ่าตัดปลูกถ่ายกระจกตา แล้วเราก็มั่นใจว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้น้อยหน้าที่ไหน สามารถที่จะให้บริการ ในเรื่องของการปลูกถ่ายเปลี่ยนกระจกตาได้ครบถ้วน ครบวงจร แล้วก็สมบูรณ์แบบนะคะ
อยากจะเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ร่วมกันทำบุญนะคะโดยการบริจาคดวงตาเพราะท่านอาจจะเคยทำบุญด้วยเงินกันเยอะแล้วนะแล้วนอกจากท่านจะบริจาคของท่านเองแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านมีญาตินะคะ คนใกล้ชิดที่เสียชีวิตเนี่ยท่านก็สามารถที่จะบริจาค แทนญาติที่เสียชีวิตได้นะคะก็เหมือนกับเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายให้เขาด้วยก็จะเป็นการช่วยให้ คนที่อยู่ในโลกมืดเนี่ยได้กลับมาสู่โลกสว่างอีกครั้งหนึ่งนะคะคนไข้จะดีใจมากเพราะว่าเขาสามารถที่จะกลับไปทำงานได้กลับไปมองเห็นหน้าลูกหลานถ้าคนอายุมากนะเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถจะช่วยทำงานได้มันก็จะทำให้คุณค่าทางสังคมเขาเนี่ยเยอะขึ้น
ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะคะคุณผู้ชมคะที่เราได้ทำความรู้จักกับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ได้รู้ถึงความสำคัญนะคะในการบริจาคดวงตานะคะแล้วก็รวมถึงกระบวนการต่างๆด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะเรามาติดตามกันต่อกับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ นิสาเจียมอยู่ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยนะคะสำหรับประเด็นคำถามที่ว่าศูนย์ดวงตามีวิธีคัดกรองการจัดเก็บดวงตาบริจาคอย่างไรในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ สำหรับภารกิจของศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยที่ยังจำเป็นที่จะต้องดำเนินภารกิจต่อไปอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่ายังมีผู้ป่วยกระจกตาพิการ โดยเฉพาะผู้ป่วยประเภทเร่งด่วนที่รอดวงตาบริจาคของเราอยู่นะคะฉะนั้นภารกิจของเราเนี่ยจะอยู่ในสภาวะ ที่ค่อนข้างจะจำกัดนะคะ เราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ได้ดวงตาบริจาคนะคะ ในสถานการณ์เช่นนี้โดยที่ให้คนไข้ที่ได้รับกระจกตาจากศูนย์ดวงตาเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะคะ ศูนย์ดวงตาก็จะมีการตรวจคัดกรองในเรื่องของโรค อุบัติการณ์ใหม่นี้อย่างเฉพาะเจาะจงขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะ โดยกระบวนการตรวจคัดกรองของเราเนี่ย จะอาศัยประวัติต่างๆเนี่ยอยู่ สี่ ประการด้วยกันนะคะ อันแรกก็คือการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งทุกคนเนี่ยคงทราบดีกันอยู่แล้วนะคะ ถึงเทคนิควิธีการตรวจนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะเอาในเรื่องของอาการอาการแสดงของผู้ป่วยนะคะ มาในการเป็นข้อมูลที่จะพิจารณาใช้ดวงตาหรือไม่นะคะ ประวัติที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือประวัติการใกล้ชิดหรือสัมผัสของผู้ติดเชื้อ และสุดท้ายก็คือในเรื่องของการได้รับวัคซีนครบถ้วนของผู้บริจาคดวงตานะคะ ซึ่งความหมายของการได้รับวัคซีนครบถ้วนนี่หมายความว่าถ้าเป็นวัคซีนที่จะต้องฉีดสองเข็มนะคะ ก็คือจะต้องได้รับเข็มที่สอง เป็นนานมาแล้วถึงสองสัปดาห์ อันนี้ถึงจะถือว่าได้เกณฑ์ การรับวัคซีนครบถ้วนนะคะ เราจะมาพูดกันทีละหัวข้อนะคะ ในเรื่องของ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ เนื่องจากกระจกตาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาในการแพร่เชื้อเนื่องจากไม่มีเส้นเลือดและระบบน้ำเหลืองเนี่ยไปเลี้ยงแล้วก็มีเซลล์ของระบบคุ้มกันอยู่มากนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ทางศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยเนี่ย ก็จะไม่ รับดวงตาบริจาคของผู้ที่มีการติดเชื้อ โคโรนาไวรัสหรือว่าผล อาร์ ที พี ซี อาร์ บวก ก็คือถ้าผลบวกเนี่ย positive หรือว่าเป็นผลบวกออกมาเนี่ยเราจะไม่รับดวงตาบริจาคเลยนะคะ นอกจากนั้นในเรื่องของอาการแสดงนะเช่น มีไข้มีน้ำมูกเจ็บคอ หรือว่ามีอาการกลิ่น เอ่อ ไม่ไม่ได้รับกลิ่นนะคะ หรือว่าลิ้นไม่รับรสอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอาการแสดงอย่างหนึ่งที่เราจะต้องนำไปพิจารณา ส่วนประวัติการใกล้ชิดหรือสัมผัสของผู้ติดเชื้อเนี่ยเราจะมองเกณฑ์ว่า ผู้บริจาคเนี่ยมีประวัติ ใกล้ชิดหรือว่าดูแลผู้ป่วยที่ เป็นโรคโควิด สิบเก้า หรือไม่ หรือว่าอยู่ในระยะการพูดคุย หก ฟุต โดยที่ไม่มีการป้องกันไม่ได้ใส่มาสก์อะไรหรือเปล่านะคะ แล้วสุดท้ายก็คือในเรื่องของวัคซีนที่ได้กล่าวไปแล้วว่าจะต้องได้รับวัคซีนเข็มที่สองครบ สอง สัปดาห์นะคะ ในเรื่องของ อาร์ ที พี ซี อาร์ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วขั้นต้นก็คือว่าถ้าเราบวกนะคะ เราทิ้งนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็แต่ถ้าเกิดว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ลบเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราจะรับดวงตาบริจาคทุกราย เราจะต้องนำอาการแสดงประวัติการใกล้ชิดการได้รับวัคซีนมาประกอบด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนไข้ที่ อาร์ ที พี ซี อาร์ ลบนะคะ มีอาการแสดง มีไข้ มีน้ำมูกนะคะ แล้วก็มีประวัติการสัมผัส ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อ ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับวัคซีนมาแล้ว เราก็จะปฏิเสธไม่รับดวงตานะคะ เราถือว่า ผู้ป่วยเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะ ในขณะเดียวกันถ้า อาร์ ที พี ซี อาร์ ลบมีอาการแสดง แต่ไม่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดหรือผู้สัมผัสเชื้อ ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ก็ตามเนี่ย เราก็ยังรับดวงตาบริจาคอันนี้อยู่นะคะ และสุดท้ายก็คือถ้าหากผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ลบนะคะ คนไข้ไม่มีอาการแสดงแต่มีประวัติการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ และได้รับวัคซีนครบแล้ว อันนี้เราก็ยังรับอยู่นะคะ เพราะเราถือว่าเขาได้รับวัคซีนครบแล้ว แล้วก็ในทางกลับกันนะคะ ผู้ป่วยที่ อาร์ ที พี ซี อาร์ ลบไม่มีอาการแสดงแต่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่สัมผัสเชื้อนะคะ แต่ว่าไม่ได้รับการฉีดวัคซีน คนไข้หรือว่าผู้ป่วยที่บริจาคดวงตานี้ศูนย์ดวงตาก็จะปฏิเสธ ที่จะรับดวงตาบริจาคนะคะ นอกจากว่าเราจะมีเกณฑ์คัดกรอง สี่ ประการดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ เราก็ยังมี ความปลอดภัยในชั้นที่สองให้กับ คนไข้ที่จะได้รับดวงตาบริจาคนะคือ ขั้นตอนในการจัดเก็บของเรานะคะ เราจะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่เรียกว่าโพวิโดนไอโอดีนนะคะ ในการทำความสะอาดแล้วก็ชะล้างดวงตาแล้วก็แช่ดวงตาก่อนจัดเก็บนะคะ อันที่สองก็คือเพราะว่าน้ำยาอันเนี้ย ได้มีการทดลองมาแล้วว่าขนาด ความเข้มข้น ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลา สิบห้าถึง หกสิบ วินาทีก็สามารถฆ่าเชื้อโคโรนาไวรัสได้ แต่ในขณะที่ขั้นตอนระหว่างการจัดเก็บดวงตานี้เราจะแช่ด้วยน้ำยาโพวิโดนไอโอดีน ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม นาทีนะคะ ในขณะเช่นเดียวกันในขั้นตอนของการตัดแยกกระจกตาในห้องปฏิบัติการของเรา เราจะมีการนำดวงตาบริจาคไปแช่ในน้ำยา โพวิโดนไอโอดีน ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งครั้งนะคะ เท่ากับว่าเรามีการฆ่าเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ย ถึงสองรอบนะคะ แล้วก็ กระจกตานี้ก็จะพร้อมที่จะแจกจ่ายให้กับ ผู้ป่วยกระจกตาพิการด้วยความปลอดภัย ขอบคุณค่ะ
ออมได้อ่านโบรชัวร์แสดงความจำนงบริจาคดวงตาแล้วหรือยังอะเราอะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมจังเลย เราไปศูนย์ดวงตากันดีกว่าไหม
ก็น่าสนใจนะ งั้นเราลองไปที่ศูนย์ดวงตากันไป
เชิญนั่งครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าติดต่อเรื่องอะไรครับ
พอดีได้อ่านโบรชัวร์นะคะเลยต้องการสอบถามข้อมูลว่าเออขั้นตอนของการบริจาคดวงตานะคะมีอะไรบ้างอะคะ
ผมขออนุญาตอธิบายเรื่องการบริจาคดวงตาให้ทราบเบื้องต้นดังนี้ สำหรับการบริจาคดวงตานะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของเรา ว่าเมื่อเราเสียชีวิตลงแล้ว ขออุทิศดวงตาให้กับสภากาชาดไทย เพื่อนำดวงตาไปใช้ประโยชน์แก่ผู้อื่นต่อไป หรือว่าหากแม้ว่าเรานะครับจะไม่เคยแสดงความจำนงไว้ก่อน แต่ถ้าหากว่าญาตินะครับมีความประสงค์ที่จะบริจาคดวงตาของผู้เสียชีวิต ก็สามารถทำได้เช่นกัน ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายให้กับผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วการบริจาคดวงตาครั้งนี้คือเราบริจาคไปให้กับผู้ที่ต้องการโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
การบริจาคดวงตานะครับเป็นการบริจาคให้กับสภากาชาดไทย โดยทางศูนย์ดวงตาจะเป็นผู้ดำเนินการเรื่องการรับบริจาค และนำดวงตาบริจาคที่จัดเก็บได้ ไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่รอรับการปลูกถ่ายกระจกตาครับ
แล้วทางสภากาชาดนี่เอาดวงตามายังไงคะ แล้วก็เมื่อไหร่คะ
สิ่งสำคัญก็คือญาติต้องโทรแจ้งศูนย์ดวงตาให้ทราบก่อน จากนั้นทางศูนย์ดวงตาจะทำการจัดส่งเจ้าหน้าที่ ไปดำเนินการจัดเก็บดวงตาของผู้เสียชีวิต ซึ่งจะต้องรีบดำเนินการอย่างเร็วที่สุดในเวลาไม่เกิน หก ชั่วโมงหลังจากที่เสียชีวิตลงแล้ว
แล้วถ้าเราไปเสียชีวิตที่ต่างจังหวัดล่ะคะจะไปรับได้หรือเปล่าอะคะ
เราสามารถรับได้ครับ ขอให้แจ้งมาที่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราจะมีการประสานไปยังหน่วยงานเครือข่ายของเรา ซึ่งตอนนี้เรามีเครือข่ายของเราอยู่ทั่วประเทศ
แล้วเวลาที่สภากาชาดไทยเอาดวงตาเราไปอะค่ะเอาไปทั้งลูกเลยหรือเปล่าคะในการที่จะไปรักษากับคนไข้อะ
ในกระบวนการจัดเก็บเราจะจัดเก็บดวงตาทั้งดวง แต่เราไม่ได้ใช้ดวงตาทั้งดวงไปไปปลูกถ่ายนะครับ เราจะใช้ส่วนที่เป็นเรียกว่ากระจกตาไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่รอรับการปลูกถ่ายกระจกตา โดยจักษุแพทย์จะเป็นผู้ทำการผ่าตัดเป็นกระจกตาด้วยตัวเอง
มีคนรอกระจกตาอยู่มากไหมคะ
ปัจจุบันนี้มีผู้ที่รอการปลูกถ่ายกระจกตาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ารายครับ
โหมีคนที่รอกระจกตามากขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่าผู้ป่วยบางรายนั้นอาจจะมีระยะเวลาในการรอดวงตาบริจาคมากกว่า ห้า ปี ซึ่งจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นไม่สัมพันธ์กับดวงตาบริจาคที่เราจัดหาได้
แล้วดิฉันสายตาสั้นนี่สามารถบริจาคดวงตาได้ไหมคะ
สำหรับผู้ที่มีภาวะสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง หรือว่าเคยผ่านการการทำเลสิกตามาแล้ว สามารถแสดงความจำนงบริจาคดวงตาได้ทั้งสิ้น
แล้วทางศูนย์ดวงตานี้ต้องมีการตรวจร่างกายก่อนไหมคะ
การแสดงความจำนงบริจาคดวงตาไม่จำเป็นต้องตรวจร่างกายครับ เพียงแค่วันนี้เรามีจิตกุศลที่พร้อมจะทำเราก็สามารถแสดงความจำนงได้เลยครับ
แล้วโรคที่เป็นข้อห้ามในการบริจาคดวงตา มีโรคอะไรบ้างคะ
เบื้องต้นนะครับก็จะมีโรคไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี เชื้อซิฟิลิส โรคเอดส์ มะเร็งตับ มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งสมองส่วนหน้า มะเร็งลูกตาด้วย
ค่ะ แล้วคนไข้ส่วนใหญ่ที่ต้องการกระจกตานะคะ ส่วนใหญ่เป็นโรคอะไรเหรอคะ
สำหรับคนไข้ที่รอการปลูกถ่ายกระจกตานะจะเป็นคนไข้ที่มีภาวะเป็นโรคกระจกตาพิการ ซึ่งอาจจะเกิดจากกระจกตาติดเชื้อ กระจกตาเสื่อม หรือว่ากระจกตาโค้งนูนผิดปกติ ซึ่งอาการทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้ก็ล้วนมีผลต่อการมองเห็นทั้งสิ้น สำหรับการรักษาที่ดีที่สุดก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาเท่านั้น การบริจาคดวงตาหลังจากที่เราเสียชีวิตลงไปแล้ว ก็เท่ากับว่าเราเอาของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ไปเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ให้ผู้อื่นได้มีชีวิตใหม่ สามารถกลับมามองเห็นได้ดีขึ้นอีกครั้งครับ ถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
อืม จริงด้วยนะคะ เราตายไปแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ เอาไปให้คนที่เขาต้องการใช้ให้เกิดประโยชน์จะดีกว่า ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากเลยนะคะ วันนี้ได้รับข้อมูลมากเลยค่ะ ดิฉันขอแสดงความจำนงอะค่ะ ไม่ทราบว่าต้องทำยังไงอะคะ
แค่กรอกข้อมูลส่วนตัวลงในแบบฟอร์มนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่จะทำบัตรให้สักครู่
เราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะ
ใช้แค่บัตรประชาชนอย่างเดียวครับ
ขอโทษนะคะ ตรงที่อยู่เนี่ยค่ะ ให้ระบุเป็นที่อยู่ตามหมายเลขบัตรประชาชนหรือว่าเอ่อที่อยู่ปัจจุบันดีคะ
ผมขอเป็นที่อยู่ปัจจุบันดีกว่าครับ เนื่องจากเป็นที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ ถ้าหากว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือเราก็สามารถแจ้งอัปเดตที่อยู่ได้
แล้วพยานนี่จะต้องลงชื่อใครคะ
ปกติแล้วถ้ามีเพื่อนมาด้วยหรือว่ามีญาติมาด้วยก็สามารถสลับกันเป็นพยานได้ หรือถ้าหากว่ามาคนเดียวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเป็นพยานให้
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ กรุณารอเจ้าหน้าที่จัดทำบัตรประจำตัวให้สักครู่นะครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวตรวจสอบชื่อและนามสกุลบนบัตรว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ส่วนด้านหลังให้ใส่ชื่อของตนเองนะครับ และผู้ที่สามารถติดต่อได้
ข้อมูลถูกต้องไหม ข้อมูลถูกต้องแล้วค่ะ ดิฉันต้องทำยังไงต่อคะ
สิ่งสำคัญหลังจากวันนี้ไปนะครับ ให้เราแจ้งให้คนในครอบครัวเราทราบด้วยว่าเรามาทำอะไรกับกาชาดไว้บ้าง เผื่อว่าหากว่าวันใดวันหนึ่งเราอาจจะเสียชีวิตลง ต้องให้ญาตินะครับโทรแจ้งทางศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ภายในเวลาไม่เกินหกชั่วโมง
ขอสอบถามอีกเรื่องค่ะ ถ้าบัตรหายหรือมีการเปลี่ยนชื่อสกุลหรือย้ายที่อยู่ สามารถแจ้งทางศูนย์ดวงตาเพื่อขอรับบัตรใหม่ได้เลยไหมคะ
ในกรณีที่บัตรหายหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงชื่อสกุล สามารถโทรแจ้งศูนย์ดวงตาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองห้าหก สี่ศูนย์สามเก้า ถึง สี่สิบ ในวันและเวลาราชการ ไม่ทราบว่ามีข้อคำถามจะสอบถามอีกหรือไม่ครับ
ได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับที่มาร่วมทำบุญกับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยในวันนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาทำบุญ หวังว่าดวงตาของดิฉันจะได้นำไปใช้ประโยชน์ ช่วยส่งต่อการมองเห็นให้กับผู้ที่เขาต้องการนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ดีใจจังที่วันนี้เราสองคนได้ทำบุญร่วมกันเนาะ
ใช่
รายการคุยกับหมอนะคะ ก็อยากจะขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ และเป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาร่วมกันบริจาคดวงตานะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แล้วในวันที่เราจากไป สามารถที่จะให้โลกใหม่นะคะ แล้วก็เรียกว่าเหมือนกับเป็นการต่อชีวิตนะคะ ในโลกที่สดใสให้กับอีกหลายๆชีวิตด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถติดต่อไปบริจาคนะคะ ดวงตาค่ะ ได้ทางศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่มานำเสนอในรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะ แต่แน่นอนค่ะสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนมารายการกันแน่นอนนะคะ วันนี้หมอจุ๊มจิ้มลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ